สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวหรือว่าทางฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศนะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องสาวลาวบ่าวผู้ไทยนะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนบ่ายๆบ่บ่บ่ทันบ่ายตอนสวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณ สิบโมงย่างนี่แหละ คือน้อยมาแต่เฮ็ดกินอยู่เฮือนเอื้อยทุกคนก็เลยมื้อนี้หาน้อยสิไปเฮ็ดผ้าขาวเนาะผ้าขาวหรือว่าเฮ็ดต้นให้พ่อให้แม่แล้วก็อ้ายน้อยเนาะที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าเพิ่นล่วงลับไปแล้วนะทุกคนก็เลย ปีหนึ่งมันก็สิมีเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเดือนบุญเดือนเก้าถ้าสิเอิ้นก็บุญห่อข้าวเดือนเก้าที่ว่าเฮ็ดให้พ่อให้แม่หรือว่าญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วนะทุกคน มื้อนี้ก็คือ น้อยถือโอกาสไปเฮ็ดผ้าขาวหรือว่าเฮ็ดต้นหั้นแหละแนวอยู่แนวกินน้อยกะกะเกียมแต่สิ่งที่พ่อน้อยแม่น้อยเคยมักหรือว่าอ้ายน้อยเคยมักตั้งแต่ ตอนเพิ่นยังอยู่หาเพิ่นมักกินน้อยกะสรรหาหรือว่ากะเกียมมาเฮ็ดผ้าขาวให้เพิ่นกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งประเพณีหรือว่าฮีตของประเพณีตามอ่าบ้าน แถวบ้านน้อยหรือว่าแถวประเทศลาวบ้านน้อยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่า มันสิเป็นแบบใดก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่า ค่อยๆใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เพิ่นอยู่นำเฮานั่งอันกินนำกินนำเฮากินแบบว่าสิ่งที่เพิ่นมักแต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้น้อยก็เลยถือโอกาสไปเฮ็ดผ้าขาวให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องสิเป็นอะไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวลาวบ่าวผู้ไทยเด้อทุกคนเด้อไปเดี๋ยวหน่อยสิพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศทุกคนมื้อนี้ก็คือไปกับเอื้อยแล้วก็อ่าแฟนของเอื้อยน้อยเนาะหรือว่าลุงป้าป้ากับลุงเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวสมหวังหาเพิ่นไปเฮ็ดภารกิจ ไปท่าแขกหรือว่าไปแบบ ไปเวียกอะไรเนาะทุกคนเนาะก็เลยเพิ่นบ่ได้ไปนำก็เลย
มีเตรียมเห็ดผ้าขาว เห็ดต้น ให้อยู่ในกินเต็มกระตา มีแต่แนวเพิ่นมักทั้งเบิดได้นี่ได้ ทอดแมงไหม้
แม่มีน้าอุ้ม
นี่ กำลังกะเกียม อ่ะ ถ้วยน้อยใส่แจ่ว
ไปค่ะ
กำลัง
ตั้งนี่ก็ได้ตัวนั้นก็ได้ นี่ก็มี มันจะมีอย่าง เก่งก็โค้ ก็โค้คนนั้นได้เห็นภาพเขาเห็นภาพเขาเกิดกันขึ้น ไปหาคนนั้นคนนี้ มีคักเลยมีคักเลยเนาะ ลุกลุก
เสียงกรอบ
โอ้ ไม่ใช่จะมีผ้าในช้างผ้าเข้าสองผ้าแล้วก็เติมลึก หนึ่งหาคนนั้นชองหาคนนี้ ได้สื่ออะไร ก่อนจะหายพอ เอา แต่ตะโกนไม่เสียมาเล่นนี่ไม่ได้บอก มือไหน มือไหน เออได้อยู่ ได้อยู่ เออมันกาจะไปกินกำลังนู่น เอามาแล้วกันหมดเลยนะ หมดเลยนะ มาคนเดียวมาทำอะไรนี่นะ
วันบ่าว
เออเออเออ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ อิมัสสมิง อาลามะเกเต อิมานิ มายังปันเต ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
ตังตังตุมังเจปเมวะสิสันตุ สัพเพปเรนตุสังกปายันตุปนลโสยตังมิโสติระโส ยะทัง ปัญจันตุตา อย่างน้ำเด้อ อาจารย์เมียกาจุเมียจุเมปาสกาจังเมียเปตา
ภายหลังนี้
ตัง
ก็ได้
สุนังวัสโสวายาวัญญาปริเทวานัง
ลืมชาติมา ก็ได้ตัดที่ไปข้อได้นี่ต้นกระพึกกับผู้นี้ มาเขาเนาะ
ติกติยตโย
ส้มของหวานของ
จะโพธากินัง
กันนะ มือนี้
สุกาเลติตาติกาไปนะ สัพพะโสปะกัปปะติโสยะเตธัมโมจายังเมนะพุทโธเมภะ
ครับเนาะครับตอนนี้
วะสัพพะ
ทำขึ้นมาเออ
เม
ของหวานนี่คนนะ
ปุญญังปะตังนะปะ
ลูกหลานที่ภายหลังนี้ก็ให้ อายุดีที่ให้หายป่วยไปหายมาดูว่า
เจริญมาโดยดาตาโดยดา
เงินที่คำให้
ไม้มีท้าวสมหวัง
หาเงินได้มันยิ่งร่ำรวย
อาพวกเราครอบครัวนางมาลัยทองได้สั่งต้นกระพึกจำนวนหนึ่งต้นไปหาดวงวิญญาณของพ่อคงเทียมแก้วสุญญาศรีวิไล ใส่บัวทองของมาจุจับเอาเด้อ อ่า อ่านได้ก่อนเนาะ เรื่องการหนึ่งไม้มีครอบครัวท้าวคองคำและนางคำสมัยของครอบครัว ครอบครัวท้าวสมหวังและนางมาลัยทองของครอบครัว ครอบครัว ในมีจิตใจศรัทธาได้สร้างต้นกระพึกจำนวนสิบต้นและผ้าเข่าจำนวนสองผ้าหาดวงวิญญาณของพ่อเฒ่าคงเทียมแม่เฒ่า คงจัน แก้วสุญญาผู้เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าและอ้าย กาหลงแก้วสุญญา อ้ายรักก้อนแก้วสุญญา ผู้เป็น อ้ายและอ้ายเคยของพวกข้าพเจ้า ขอให้ฮอดให้ถึง ดวงวิญญาณเพิ่นว่าจะเจ้าว่าเด้อ ในประการหนึ่งมามีท้าวสมหวัง นางมาไล่ท่องพระครัวได้สั่งต้นกระพึกหนึ่งต้นพระดวงวิญญาณของ ท้าวกาหลงแก้วสุญญาบ้านศรีวิไล ไส้บัวทองแดงคำมวล ขอให้มาจงเจ้าเด้อ
มันหลายคนละ
ท้าวยังไง
เก้า
ท้าวกองคำรัฐจักรและนางคำสมัยแก้วสุญญาพร้อมด้วยครอบครัวได้สร้างต้นกระพึกจำนวนหนึ่งต้นเพื่อหาดวงวิญญาณของ ผู้ที่ล่วงลับไปไม่นำมาก่อนชื่อว่าหยังเนาะ นางกงจังกงจันเนาะ กงจันบ้านศรีวิไลเมืองไชยบัวทองแขวงคำม่วนขอให้มาจงจับมาเอาต้นกระพึกต้นนี้ ไปเบิ่งนะทางห่าง เบิ่งเท่านี้เนาะเบิ่งแล้วบอกเลยยังไงเนาะ อ่ะอันนี้นะ อ่านแล้วว่า เรื่องประการหนึ่งไม้มีท้าวยินแปลงและนั่งง่าไส้ เสียมความโดยครอบครัวได้สร้างต้นกระพึกจำนวนหนึ่งต้นไปหาดวงวิญญาณของ อ่า